ออกมาค่อยถ่ายแล้วกัน ภาพไม่สวย เดินพ้นประตู
วีรกรรมปากท่อ หลวงพ่อพระไสย สะพานไทยลาว กราบเรียนท่านนายกรัฐมนตรี นายเศรษฐาทวีสินพร้อมคณะค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่จังหวัดหนองคาย เมืองน่าอยู่มุ่งสู่เกษตรอินทรีย์ ท่องเที่ยววิถีลุ่มน้ำโขง เชื่อมโยงการ ขอเรียนเชิญค่ะ
ครับวันนี้ก็มากันหลายหน่วยงานนะครับรัฐมนตรีก็มาครบนะครับปลัดท่านปลัดกระทรวงก็มา ครับหรือท่านรองนายกก็มา ผมเรียนอย่างนี้ครับว่าจังหวัดหนองคายนี่เราก็พบกันอีกเป็นครั้งที่สองแล้วนะครับจุดนี้เป็นจุดยุทธศาสตร์นะครับที่ทางรัฐบาลได้กำหนดไว้ว่าเป็นจุดสำคัญในการที่จะเชื่อมโยงเรื่องโลจิสติกจากเมืองไทยไปประเทศจีนได้ นะฮะตรงนี้เราให้ความสำคัญอย่างสูงสุด ผมไปเจอประธานาธิบดีสีจิ้นผิงมานะครับเรื่องเอ่อ One Belt One Road ที่ทางประเทศจีนได้ เริ่มต้นออกมาเมื่อสิบปีมานะครับตอนนี้ก็เริ่มเป็นรูปเป็นร่างมาเยอะมาก ในส่วนของประเทศไทยเองเนี่ยก็ยังติดขัดอยู่ที่ จบอยู่ที่แค่มาถึงแค่หนองคาย นะครับทีนี้ก็อยู่อยู่อยู่ถึงแค่ฝั่งลาวเท่านั้นเอง นะครับมีขั้นตอนหลายอย่างที่ต้องทำกันต่อไปไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการ สร้างสะพานอีกสะพานหนึ่งมิตรภาพสองเข้ามาซึ่งก็เป็นเรื่องที่สำคัญนะครับ ตรงนี้เราเองเราก็อยากให้รีบดำเนินการโดยเร็วพรุ่งนี้ผมจะไปทวิภาคีกับทางลาว นะครับ อ่ะเสร็จเสร็จยัง ทวิภาคีกับทางลาวก็จะได้เจรจาในส่วนนี้เพื่อให้มีการ ดำเนินการกันอย่างต่อเนื่องนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยเรามาเรามาโฟกัสกันเรื่องใหญ่ๆเรื่องของเอ่อการสร้างรางรถไฟอะไรหลายๆเรื่องเนี่ยแต่ว่าเรื่องหนึ่งซึ่งยังเป็นปัญหาอยู่ใหญ่อยู่ก็คือเรื่องของ เอ่อ one stop service นะครับซึ่งอันนี้เนี่ยก็เป็นเรื่องที่เราต้องมีการแก้ไขกัน นะครับ การที่นักธุรกิจหรือว่าผู้ค้ารายใหญ่ที่จะมีการส่งส่งส่งถ่ายสินค้าไปที่ประเทศจีนเนี่ย ผมเชื่อว่าเราอย่ามาโฟกัสกันที่จุดเปลี่ยนถ่ายหรือว่าแค่รางรถไฟหรือรถไฟความเร็วสูงอย่างเดียวดีกว่า วันนี้สิ่งที่เราต้องแก้ไขก่อนเนี่ยผมว่าวันนี้เรามาที่นี่เนี่ยเรามาอยู่ตรงนี้เนี่ย ผมว่าผู้ประกอบการหลายท่านก็รู้อยู่ว่า เรื่องที่มันต้องการแก้ไขเนี่ยคือเรื่องของ one stop service กว่าจะมีการ ส่งสินค้าผ่านไปเนี่ยมันต้องสแตมป์กี่โต๊ะ ใช่ไหมครับ ทั้งเกษตรทั้งสาธารณสุขใช่ไหมครับทั้งศุลกากรเนี่ย ผมว่ามันเป็นปัญหาใหญ่ปัญหาหนึ่งถ้าเกิดเราสร้างรถไฟความเร็วสูงเราสร้างสะพานไปหลายๆสะพานแล้วเนี่ย ผมว่ายังไงก็ตามทีเนี่ยถ้าเกิดตรงนี้ไม่ได้แก้ไขเนี่ยมันก็ไม่สามารถทำให้ มีการที่มันเคลื่อนขนถ่ายสินค้าไปได้หลายๆที่ นะครับ ตรงนี้เนี่ยผมไม่ได้คุยกันมาก่อนเนี่ยผมยังไม่ได้คุยกับท่านว่าที่อธิบดีกรมศุลกากรคนใหม่แต่ผมเชื่อว่า มันมีอันนึงที่เรียกว่า one window ที่ให้จบๆไปเลยใช่ไหมที่ท่านสามารถทำได้ใช่ไหมครับ ตรงนี้เนี่ยผมอยากให้ศุลกากรเนี่ยเป็นเจ้าภาพ นะครับในการที่จะทำเรื่อง one stop service เนี่ยมา โดยผมอยากจะ สั่งการให้จังหวัดหนองคายเนี่ยเป็นจังหวัดแรก ท่านลงไป work กับทางด้านกระทรวงเกษตรนะครับทางกระทรวงสาธารณสุข แล้วก็ทางด้านตม เพื่อที่จะทำให้ Ease of Doing Business เนี่ยมันง่ายขึ้น แจกงานไปที่เข้าไปที่ Windows ของกรมศุลกากรแล้วไปแจกไปตามที่ต่างๆแล้วไปสแตมป์กันมาแล้วก็ไปจัดการกันมานะครับกระทรวงพาณิชย์ก็มีก็นั่งอยู่ที่ท่านท่านปลัดก็อยู่ที่นี่ด้วย ผมว่าไม่งั้นเนี่ยถ้าเกิดเราทำการค้าขายเนี่ยแล้วยังไม่มีความสะดวกในการที่เราจะเดินเดินหน้าต่อไปเนี่ยผมว่าลำบาก กระทรวงคมนาคมลงทุนเป็นล้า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 นแล้วก็แล้วก็มาถึงก็มาติดอยู่ที่ ระบบ รัฐไม่สนับสนุนเนี่ยผมว่ารัฐเป็นอุปสรรคเนี่ยผมว่าลำบาก อยากจะขอใช้โอกาสที่มาที่นี่เป็นหนที่สองในรอบในรอบสองสามเดือนเนี่ย ขอให้ขอให้มาลองดูตรงนี้หน่อย นะครับว่า เดี๋ยวผมจะไม่แน่ใจใช่ใครเป็นเป็นเป็นหัวหน้างานแต่อยากจะสั่งการลงไปตรงนี้ว่าต้องมี เหมือนกับเป็นโครงการนำร่องอ่ะอยากจะใช้ด่านศุลกากรตรงนี้ เป็น ที่เริ่มแรกในการทำ นะครับก็ฝากท่านผู้ว่าด้วยแล้วกันลองลองเขียนไทม์ไลน์มาหน่อยแล้วกัน ถ้าเกิดติดขัดตรงไหนอย่างไรเนี่ยก็ขอให้บอกมาไม่งั้นเราลงทุนเป็นแสนล้านไปเนี่ยแล้วก็มันไม่มี มันไม่มีความต่อเนื่องในแง่ของการ ในแง่ของการ ขนถ่ายสินค้าเนี่ยผมว่าเหนื่อยลงทุนไปก็ ก็เสียหายเยอะ นะครับ เรื่องของการท่องเที่ยวเนี่ยชัดเจนครับว่านโยบายของรัฐเนี่ยเราพยายาม สนับสนุนเมืองรอง นะครับให้มีการขยายเข้ามาอย่างเช่นวันนี้เป็นต้นที่เรามาหนองคายเนี่ยนิทรรศการบั้งไฟเนี่ยเป็นอะไรที่ ที่เราสามารถ ขยายได้เยอะนะครับแล้วทำให้นักท่องเที่ยวเนี่ยมาท่องเที่ยวกันได้อีก มากมายเพราะนั้นเนี่ยเป็นจุดที่เราคิดว่าในอนาคตเนี่ยเราอยากจะขยายไปอีกหลายๆจังหวัด ทั่วประเทศนะฮะอันนี้ก็เป็นนโยบายหลักของเรานะครับ วันนี้ท่านท่านผู้ว่าการท่องเที่ยวเองก็มานะครับ เรื่องเอ่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่พารากอนก็เป็นเหตุการณ์สุดวิสัยจริงๆซึ่งเราก็ช่วยไม่ได้นะครับแต่ว่าก็ต้องยอมรับว่าผลกระทบก็มีบ้าง นะครับจากการที่มันเกิดเหตุการณ์ที่พารากอนขึ้นมา ตรงนี้เนี่ย ถึงแม้ว่านักท่องเที่ยวจะเข้ามาเยอะขึ้นแต่ก็สามารถเยอะกว่านี้ได้นะครับซึ่งผมก็ไป เดินทางมาหลายที่หลังจากที่เกิดเกิดเหตุการณ์พารากอนนี่ขึ้นมาก็อยากจะให้ทางฝ่าย การท่องเที่ยว ให้ช่วยทำ พี อาร์ ให้ดีขึ้นนี้นิดนึงเพราะทางเพราะทางฝ่ายความมั่นคงหรือกระทรวงมหาดไทยเองก็มีการกวาดล้างเรื่องปืนมาแล้ว ทางด้านนักท่องเที่ยวจีนเองเขาก็กลัว นะครับเรื่องที่จะต้องมีการ มาเมืองนี้แล้วก็มีปืนเยอะเกินไปนะครับมีเรามีการเปลี่ยนแปลงกฎหมายใหม่ทางท่านรัฐมนตรีมหาดไทยเองก็ช่วยกรุณาแก้ไขแล้วก็ปรับปรุงแล้ว นะครับทางฝ่ายความมั่นคงเองก็ดูแลเรื่องนี้ให้ดีขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยยังอยากขอความรบกวนเลยว่าต้องรีบทำ พี อาร์ เชิงรุกตรงนี้ออกไปในทุกๆเขตการท่องเที่ยว ที่สำนักงานทททมีมีออฟฟิศอยู่นะครับและอีกสองอาทิตย์เราก็จะเปิดวีซ่า ฟรีของอินเดียอีกแล้วก็ของไต้หวันอีกเพราะฉะนั้นจะมีนักท่องเที่ยวเข้ามาอีกเยอะ นะครับ ท่องเที่ยวจังหวัดเองก็อยากให้มีการโปรโมท unseen หรือว่าของดีๆในแต่ละจังหวัดเยอะขึ้นแล้วก็เชื่อมต่อเข้ามาที่ ผู้ว่าการการท่องเที่ยวเพื่อที่จะทำให้การท่องเที่ยวในในเมืองรองเนี่ยเกิดขึ้นได้อย่างดีขึ้น ความสัมพันธ์กับระหว่างเรากับประเทศจีนเนี่ยผมถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับเมื่อกี้ก่อนเดินเข้าห้องนี้มาท่านผู้ว่าก็ มีความกระตือรือร้นเอานักท่องเที่ยวจีน เข้ามาติดต่อจะลงทุนเป็นหลายแสนล้านนะครับแต่ผมคิดว่าการเชื่อมต่อ ระหว่างหน่วยงานของราชการเองที่จะไปพูดคุยเจรจาเนี่ย จริงๆแล้วยังทำได้ดีกว่านี้ ถ้าเขาอยากให้เราลงอยากมาลงทุนที่นี่เยอะจริงๆแล้วมีขนาดที่มันใหญ่ขนาดนี้เนี่ย ผมว่าเราต้องไปที่ บี โอ ไอ ก่อน นะครับแล้วก็ค่อยมาที่ฝ่ายจังหวัด นะครับไม่งั้นเราจะเสียเวลาเปล่าๆในการทำงาน เราจะได้รู้ความตั้งใจจริงของเขาไม่ใช่มาบอกว่าลงทุนโครงการมีกี่ศูนย์ก็ไม่รู้อะแต่ว่า ศูนย์ศูนย์นั่นก็ไม่รู้มันจะลงทุนอะไรทำอะไรยังไม่รู้เลย นะครับขีดจำกัดในการลงทุนจะทำอะไรก็ไม่รู้ นะครับเดี๋ยวนี้โลกพัฒนาไปเยอะมากการที่ประเทศเขาจะลงทุนเป็นล้านล้านเนี่ยเขาจะรู้เรื่องพลังงานสะอาดเขาจะรู้เรื่องความพร้อม ของระบบบริหารจัดการเรื่องน้ำ หลายๆเรื่องแน่นอนครับเรื่องโลจิสติกส์เป็นเรื่องสำคัญเรื่องรถไฟไฟฟ้ารถรถหรือว่ารถไฟความเร็วสูงเป็นเรื่องสำคัญ แต่เหนือสิ่งอื่นใดผมว่ามันมีองค์กรของรัฐที่ต้องเข้าไปมีส่วนร่วมในการบริหารจัดการอีกเยอะมาก เพราะฉะนั้นถ้าเขาซีเรียสจริงแล้วเป็นตัวจริงเสียงจริงเนี่ย ผมเชื่อว่าตรงนี้อยากให้ทาง ผู้ว่าเนี่ยส่งงานนี้ต่อให้กับทาง บี โอ ไอ ถ้าถ้าเกิดทราบผมก็จะเอาเชิญเลขา บี โอ ไอ มาด้วยแต่ว่าพอดีไม่ทราบว่ามีว่าจะมีมาตรงนี้ นะครับยังไงก็ช่วยประสาน ให้ลุล่วงไปได้ด้วยดีแล้วกันนะครับ นี่ก็มากับท่านรองนายกรัฐมนตรีพาณิชย์ด้วยไม่ทราบว่าท่านท่านรองนายกมีเรื่องอะไรไหมครับ อยากจะ
ยังไม่มีครับท่านก็ท่านรองท่านปัญหาจริงๆก็ยังอยู่ที่เรื่อง one นะครับถ้า one stop service เนี่ยเพราะว่าเวลา นักธุรกิจที่เขาเข้ามาเนี่ยเขาเจอกับหลายด่านมาก แต่จะเจอกับสาธารณสุขอนามัยจะตรวจผ่านเกษตรจะให้ไหมนะครับหลายๆเรื่องเพราะฉะนั้นถ้าจะทำให้มันอยู่ แล้วก็ผมคิดว่าประเด็นสำคัญนอกจาก one stop service ในเขตภายในแล้วเนี่ยถ้าสามารถทำสามประเทศให้เป็น one stop service ได้ด้วย อันนี้จะคล่องตัวมากขึ้นคือถ้าถ้าเป็นไปได้อีก step หนึ่งนอกจากทำภายในเรียบร้อยแล้วก็คือเอาสามประเทศมาตกลงกันให้มันเป็นจุดเดียวมันก็จะคล่องตัวมากในการผ่านไปได้รวดเร็วผมก็ฝากเรื่องนี้ไว้ครับท่านนายกครับ
ครับก็ดีใจครับท่านรองนายกเห็นด้วยเรื่อง one stop service เนี่ยของง่ายๆเนี่ยของง่ายๆของที่ นักธุรกิจเนี่ยพวกผมเองผมมาจากภาคธุรกิจใช่ไหมครับถ้าลงทุนไปเยอะๆแล้วเนี่ยยังมาติดที่รัฐอุปสรรคอยู่เนี่ยมันก็ไม่ไหวอะนะครับเรื่องของคอสของการทำทำธุรกิจมันก็จะสูงขึ้นไป นะครับกว่าจะสแตมป์ผ่านแต่ละโต๊ะขึ้นไปอ้าวเกินเวลาที่รถออกแล้วไปถึงเมืองจีนเข้าไม่ได้อีกนะครับ สินค้าหลายๆอย่างเนี่ยก็ อาจจะต้องถูกดีถูกดีเลย์ออกไปแล้วก็มีต้นทุนในการจัดส่งสูงขึ้น เพื่อเป็นกำลังใจให้ท่านเนี่ยนะเนี่ย ทางท่านโฆษกรัฐบาลเนี่ยท่านเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการเกษตรท่านบอกว่า คนจีนกินรถกินทุเรียนอยู่ประมาณจุดเจ็ดกิโลต่อปีคนไทยกินอยู่เท่าไหร่นะครับห้า สี่กว่าเพราะนั้นเนี่ยกี่เท่าอ่ะเกือบสิบเท่ามาเลเซียกินอยู่สิบเอ็ดกิโล ไม่ต้องไปถึงขนาดนั้นครับให้คนจีนกินทุเรียนเท่าไทยเนี่ยทุเรียนส่งออกปีนึงเท่าไหร่สองแสนห้าหมื่นล้าน ใช่ไหมครับขึ้นอีกสิบเท่าสองล้านล้านอ่ะ แค่นี้ทุเรียนอย่างเดียวอ่ะนะครับแล้วถ้าเกิดเรามีสินค้าการเกษตรที่ดีๆที่จะไปขายต่อเนี่ยถ้าเกิดเข้ามาแล้วมันติดอยู่ที่ด่านไม่สามารถส่งออกไปได้เนี่ย ใช่ไหม ท่านรัฐมนตรีคมนาคมท่านปลัดคมนาคมสร้างรถไฟความเร็วสูงมาไม่ประโยชน์ ไม่ประโยชน์เลยเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้ผมถือว่าเป็นเรื่องของการปราบปรามสินค้าที่ไม่ถูกต้องเนี่ยผมว่ากรมศุลกากรเนี่ยน่าจะเป็นเจ้าภาพใหญ่ได้นะครับถ้าติดขัดตรงไหนเนี่ยเดี๋ยวบอกมา ไม่งั้นเนี่ยมันเป็นมันเป็นอุปสรรคแน่นอนต่อให้ลงทุนสูงขนาดไหนเนี่ยมันไม่มีความหมายถ้าเกิดมันไม่สามารถแก้โจทย์เล็กๆได้แต่ถ้าเราสามารถแก้โจทย์เล็กๆได้ก่อนเนี่ยแล้วก็รถไฟความเร็วสูงมาเนี่ยมันก็จะช่วยทำให้ ทำให้ธุรกิจมันมันมันไหลลื่นขึ้นได้อีกเยอะ นะครับผมไปประเทศจีนคราวนี้พบประธานสีจิ้นผิงกับหลี่เฉียงมาเนี่ยทุกคนต้องการสินค้าการเกษตรของไทยมาก นะครับเพียงแต่ว่าเรื่องของโลจิสติกส์เป็นเรื่องสำคัญ นะครับเราต้องส่งต่อไปได้หลายๆประเทศหนองคายเป็นจังหวัดยุทธศาสตร์ ที่สำคัญ นะครับแล้วถ้าเกิดยิ่งจะมีคนมาลงทุนแสนล้านถ้าเป็นจริงนะ ก็ต้องมีการปรับเรื่องโซนนิ่งอีกใช่ไหมถูกไหมครับต้องมีสิทธิพิเศษอีกใช่ไหมมันเป็นเรื่องใหญ่ขนาดนี้มันเป็นเรื่องระดับชาติอ่ะใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ย เข้าให้ถูกที่นะครับ
ครับเรียนท่านนายกครับ เอ่อ ถ้าตรงนี้เป็นเขตเศรษฐกิจพิเศษ เราสามารถผนวก หนองคายกับอุดรได้ ความสมบูรณ์ทั้งหมดเนี่ยจะดีเพราะว่าที่อุดรมันก็มีความสมบูรณ์ในบางเรื่องพร้อมกัน แต่ว่ามันต้องดูว่าเศรษฐกิจพิเศษมันจะครอบคลุมตรงไหนแล้วก็ประเด็นอย่างที่ท่านนายกพูดว่าเขาการค้าสมัยใหม่เขาต้องการ กรีนต้องการความความความอากาศสะอาดต้องการความสะอาดของพลังงานต่างๆเนี่ยถ้าเป็นอันเดียวกันแล้วพัฒนาไปด้วยกันหลายๆเรื่องเนี่ยก็โอเค แล้วในเขตจังหวัดอุดรเองเนี่ยก็มีเอ่อเอ่อกลุ่มเอ่อ เขต เรียกอะไรนะ เออนิคมอุตสาหกรรมซึ่งก็พร้อมหมดแล้วเมื่อวานผมไปดูเนี่ยเขาก็มีความพร้อมหลายเรื่องถ้าสามารถประสานกันได้ทั้งหมดเนี่ยมันจะช่วยกันแล้วตอนนี้ขณะนี้เราเริ่มโครงการของกระทรวงคมนาคมที่เป็นรถไฟเข้ามา แล้วก็เวลานี้เรื่องการทำรถไฟเนี่ยที่ที่ที่กำลังทำอยู่เนี่ยผมเห็นด้วยว่าควรจะเริ่มต้นตั้งแต่จีนเข้ามาในไทยแล้วค่อยๆขยายไปเพราะเวลาที่สูญเสียไปตลอดเนี่ยเศรษฐกิจในแต่ละจุดที่เข้ามามันได้เติบโตได้ถ้าถ้าเราเริ่มต้นจากกรุงเทพเหมือนแนวคิดเก่าๆที่ทำมาหลายๆอย่างเนี่ยกว่ามันจะขยับมาจนถึงปลายทางที่จะเกิดผลเนี่ยมันยากเพราะฉะนั้นถ้าสามารถทำให้รถไฟสามารถเข้ามาแล้วก็ค่อยๆโตจากในเมืองเนี่ยหนองคายอุดรไปไปขอนแก่นไปโคราชแล้วก็สามารถแยกไปแหลมฉบังแยกไปเลยเนี่ยผมคิดว่าในระหว่างลงทุนทั้งหมดเนี่ยเราได้อะไรขึ้นมาเรื่อยๆเหมือนกันก็ฝากประเด็นนี้ให้ให้เราไปด้วยช่วยกันคิดต่อด้วยครับท่านนายกครับ
เมื่อกี้ที่พี่ ท่านภูมิธรรมได้พูดเกี่ยวกับเรื่องการกระจายความเจริญไปที่อุดรเนี่ยอุดรจริงๆมีความพร้อมมากนะเพราะตามความเข้าใจของผมอุดรเองก็มีนิคมอุตสาหกรรมแล้ว ใช่ไหมครับตรงนี้ก็ถือว่าเป็นบ้านพี่เมืองน้องกันทั้งสองจังหวัดเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยมันอาจจะเริ่มมันจะเริ่มได้เร็วกว่า อย่าคิดถึงแค่ความเจริญของจังหวัดเดียวถ้าเกิดเป็นทั้งภูมิภาคนี้เนี่ย แล้วหนองคายเนี่ยเป็นจุดจุดเปลี่ยนถ่ายสินค้าก็ยังได้อยู่ นะครับเอาที่มีความเป็นไปได้สูง นะครับแล้วก็เดินหน้าให้ได้เร็วๆแล้วกันนะครับวันนี้ก็มีรถทางด้านกระทรวงคมนาคมเองก็ ประชุมครม.ครั้งที่แล้วก็มีการอนุมัติเรื่องของ รถไฟรางคู่ จากขอนแก่นไปหนองคายอยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะเจรจากับทางลาวเรื่องทำสะพานมิตรภาพสอง นะครับซึ่งก็น่าที่จะทำให้การค้า ดีขึ้น นะครับแล้วถ้าเกิดทางนักลงทุนเขาเห็นความตั้งใจจริงของรัฐบาลนี้ ผมเชื่อว่าเดี๋ยวเขาก็มาลงทุน นะครับแล้วเวลานี้ก็ฝากด้วยแล้วกันว่าคณะจีนเมื่อกี้เนี่ย ให้ประสานกับทาง บี โอ ไอ แล้วกันให้ บี โอ ไอ เป็นจุดเริ่มต้นนะครับเขาจะได้ทราบถึงขีดจำกัดทางด้านสิทธิภาษีอะไรหลายๆอย่างนะครับ ท่านอื่นมีอะไรเสริมไหมครับ
ผมขอเสริมท่านนายกนิดหนึ่งครับครับท่านนายกครับคือผมคิดว่าเรื่อง
ครับเชิญครับ
เศรษฐกิจ เป็นเรื่องสำคัญนะครับโดยเฉพาะ ที่เราต้องการจะส่งเสริมการเจริญเติบโตนอกจากทางกรุงเทพทางด้านของภาคตะวันออก เรื่องเศรษฐกิจพิเศษผมคิดว่าอย่างหนองคาย กับทางอุดรเนี่ยอาจจะตั้งเป็นเศรษฐกิจพิเศษ เพราะมันจะได้หลังจังหวัดเพราะว่าที่แม้ทาง ที่เราดู อี ซี มันก็รวบอยู่หลายจังหวัดนะครับเพราะถ้าตรงเนี้ยเรา บี โอ ไอ เข้าไปส่งเสริมนะครับผมแค่จะทำให้ทางภูมิภาคนี้เจริญเติบโตได้ ครับ
ท่านอื่นมีอะไรเสริมไหมครับ แต่ผมยืนยันนะครับเราไม่ได้สนับสนุนเรื่องอุตสาหกรรมใหญ่อย่างเดียวนะครับเรื่องการท่องเที่ยว นะครับอย่างที่ผมยืนยันนะว่าครบสี่ปีแล้วเนี่ยรัฐบาลเนี่ยอยากจะให้ ประเทศไทยไม่มี high season low season ทุก season ทุกเดือนเป็น high season หมด นะครับเราจะโปรโมททุกๆเดือน นะครับทุกๆอีเวนต์นะครับที่เกี่ยวข้องกับทุกๆจังหวัด นะครับว่าจังหวัดจังหวัดเล็กจังหวัดใหญ่เนี่ย เพื่อให้มีกิจกรรมอย่างต่อเนื่อง นะครับดังนั้นผู้ว่าการท่องเที่ยวเองก็จะลงพื้นที่อย่างต่อเนื่องแล้วก็เฟ้นหา นิทรรศการหรือว่าเทศกาลต่างๆที่เป็นประโยชน์นะครับทางรัฐมนตรีเองท่านเองท่านให้ความสำคัญนะครับทางกระทรวงวัฒนธรรมเองก็มีเรื่องของซอฟต์พาวเวอร์หลายๆอย่าง ที่จะช่วยกันโปรโมท นะครับทางกระทรวงพาณิชย์เองทางท่านภูมิธรรมเองก็ มีแผนงานที่จะเชิญทูตพาณิชย์ ของแต่ละประเทศเข้ามาภายในเดือนหน้านี้แหละแล้วมาทำเวิร์กช็อป แล้วก็เฟ้นหา champion product ของแต่ละจังหวัดแต่ละอำเภอ เพื่อที่จะไปขายต่อ ให้กับชาวโลกได้ นะครับเราจะทำธุรกิจ ค้าขาย ในเชิงรุกขึ้นกระทรวงต่างประเทศเองก็จะเชิญทูตานุทูตของประเทศเราที่อยู่ในประเทศต่างๆกลับมาภายในเดือนหน้าเหมือนกันแล้วมาพูดคุยถึงเรื่องของขอบเขตหน้าที่ความรับผิดชอบที่ต้องขยายออกไปแล้วต้องเป็น ตัวแทนประเทศไทยที่จะไป นำธุรกิจเข้ามาหรือว่านำของของเราไปขายต่อ นะครับอันนี้จะเป็นการทำธุรกิจเชิงรุกเพราะฉะนั้นทุกๆจังหวัดเนี่ย ก็จะได้เปรียบ นะครับเพราะฉะนั้นก็ฝากทางท่านผู้ว่าไว้ด้วยแล้วกันว่าให้ติดตามการประสานงานที่ดีกับกระทรวงต่างๆนะครับ
เรียนท่านนายกครับอีกอีกนิดเดียวครับ
ครับเชิญเชิญเชิญท่าน
คือขณะนี้กระทรวงพาณิชย์เนี่ยเราคิด ในเรื่องที่จะตอบสนองนโยบายที่ท่านนายกไปพบกับต่างประเทศ ในสิ่งที่ท่านนายกได้ไปพบเนี่ยส่วนใหญ่ก็เป็นเรื่องระดับนโยบายแล้วก็เป็นบริษัทใหญ่ๆซึ่งก็เป็นเรื่องที่มีความสำคัญแต่เท่าที่กระทรวงพาณิชย์เรามีภารกิจและเราดูอยู่เนี่ยมันจะมีบริษัทขนาดกลางขนาดเล็กซึ่งสำหรับเขาขนาดกลางมันก็ไม่ไม่ไม่เล็กนะครับก็มันก็ใหญ่เหมือนกันเนี่ยเขาบางทีเขาไปขยายแต่มันไม่ไม่ไม่ทั่วถึงหรือไปไม่ถึง ผมได้เจอกับ ผู้ว่ามณฑลหรือรองผู้ว่ามณฑลหลายคนตอนนี้ก็ติดต่ออยู่หลายมณฑลเขาบอกว่าถ้าระดับรัฐบาลทำระดับนโยบายได้เนี่ยระดับกระทรวงต่างๆเนี่ยสามารถประสานกับมณฑลได้เลยของจีนเขาเนี่ยมณฑลหนึ่งเนี่ยเขาก็เป็นมาประมาณแปดสิบร้อยล้านร้อยกว่าล้านจริงๆมณฑลเขายิ่งใหญ่กว่าประเทศเราอีกเพราะนั้นในขณะนี้เรากำลังประสานกับมณฑลซึ่งเขาบอกว่าถ้านโยบายใหญ่เปิด ท่านนายกไปเปิดอะไรหัวให้ทางเราเนี่ยสามารถประสานกับมณฑลและลงในรายละเอียดได้เลยเพราะนั้นก็ยังอยากจะฝากเรื่องของ เอส เอ็ม อี ที่มีธุรกิจทั้งสองฝ่ายที่จะให้เขาเจอกันได้มันก็จะเป็นการขับเคลื่อนฐานรากของเศรษฐกิจเนี่ยไปได้ไกลมากขึ้นตรงนี้ก็ฝากด้วยแต่กระทรวงพาณิชย์ก็รับนโยบายท่านแล้วไปดูว่าเรารับนโยบายบริษัทใหญ่ที่ท่านทำแล้วดูว่าเราจะสามารถเชื่อมต่อได้ยังไงและเราก็พยายามจะทำกับระดับเล็กขนาดกลางด้วยส่วนสุดท้ายอันหนึ่งก็คือว่าเราพยายามใช้เรื่องเรื่องไอ้อีคอมเมิร์ซเข้ามาเพราะว่ามันจะขยายได้เร็วและกว้างมากขึ้นตรงนี้ก็เป็นประเด็นฝากกับเรียนท่านนะ
นะครับผมมียินนิดหนึ่งครับครับ เรื่องนโยบาย One Stop Service เนี่ยเป็นเรื่องที่ดีมากๆนะครับ เคยริเริ่มมาก็หลายรัฐบาลตั้งแต่ท่านทักษิณเพราะทำให้การ สุดยอดทั้งการบริการการจัดการทางด้านธุรกิจและการบริการประชาชน มันรวดเร็วจริงๆนะครับแต่ว่า มามาเสริมตรงๆผู้ว่า ซี อี โอ ก็ทำไปได้เยอะแต่ว่าสิ่งที่ทำไม่ ต่อเนื่องก็คือมีการปฏิวัตินะครับผมผมเสียดายตรงนี้นะครับผมอยากให้ริเริ่มในสมัยท่านเอาเป็นเรื่องเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาเนี่ยจะทำให้การบริหารจัดการรัฐบาลเห็นผลงานที่รวดเร็วชัดเจนยิ่งขึ้นครับนะครับอยากถือเป็นนโยบายสำคัญ
ครับครับ ครับขอบคุณครับก็ถ้ามันเริ่มมาหลายรัฐบาลแล้วมันทำไม่ได้เนี่ยแสดงว่ามันก็ยากนะ ผมเห็นใจนะท่านอธิบดีนะแต่ถ้าลองตั้ง
วัด วัดได้เลย
ตั้งไข่ขึ้นมาหน่อยแล้วกันแล้วผมจะช่วยท่านทำตรงนี้นะครับเราเขียนไทม์ไลน์มาซิเมื่อไหร่เราจะใช้ เปิดหนองคายให้เป็น one stop service ได้ สมมติถ้าเกิดเป็นสามเดือนจากนี้ถ้าเกิด กลางไตรมาสสองอะไรพี่ครับเป็นไปได้ไหมช่วงเวลาสามเดือนตามหลักการเนี่ย ตามหลักการเป็นไปได้ไหมสามเดือนพี่ว่าคิดว่าพอพอไหวไหมถ้าเกิดสามเดือนจริงๆ
ว่า สามเดือนเนี่ยอย่างน้อยทำให้เห็นรูปร่างที่กำลังจะเดิน
อืม
น่าจะได้เพราะมันไม่มีทางเพราะมันใหญ่มากแต่ไอ้รู้สึกว่าพอเกิดขึ้นมาก็เห็นตรงนี้แสดงว่าไอ้เรื่องนี้มันเกิดขึ้นจริงและมันกำลังเดินไปผมว่าอันนี้
ดี ดีไหมครับ
create ได้ทำได้นะครับ
เชิญท่านอธิบดีครับ
เขาเขารับนโยบายท่านนะครับเอ่อเดี๋ยวจะ ลองไปพิจารณาแล้วก็ทำไทม์ไลน์นะครับ แล้วก็ผมว่าอาจจะทำเป็น sandbox เอ่อเป็น
อืม
pilot project มาดู แล้วก็ใช้ใช้ด่านหนองคายเนี่ยนะเป็นเป็นตัว pilot project ที่จะทำนะครับ
ครับ
ครับ
ที่ที่ผมเดินทางไปประเทศจีนแล้วไปตะวันออกกลางมาเนี่ยนะครับก็ ไม่ได้ดูแค่อุตสาหกรรมหนักหรือว่าแค่โลจิสติกรถไฟอย่างเดียว เราก็ไปดูเรื่องของการค้าเรื่องของเกษตรกรรมเรื่องของการปศุสัตว์มาด้วย นะครับ อย่างเช่นการเลี้ยงโคเนี่ยที่เราบอกว่าโคล้านตัวของเราเนี่ยนะครับที่เราไปดูมาเนี่ยนะครับเราเองเราก็ เราก็ มีความมุ่งมั่นในนโยบายนี้พอสมควรเหมือนกันนะครับ แต่ว่าการที่เราจะส่งออกแล้วก็ได้มูลค่าสูงมากเนี่ยมันต้องไม่มันต้องไม่ส่งโคที่ เป็นตัวมันต้องเชือดแล้วแล้วก็แบ่งเป็นเนื้อออกมาขายจะได้ขายได้มูลค่าสูงขึ้นอีกเยอะ นะครับก็เป็น ที่น่ายินดีว่าจริงๆตลาดโลกเนี่ยมีความต้องการของเนื้อวัวสูงมาก สูงมากๆประเทศจีนเนี่ยต้องการอย่างมโหฬารเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องของเอ่อ ข้อตกลงระหว่างประเทศว่าจะทำยังไงที่จะ make sure ว่า โคของเราเนี่ยเป็นที่ต้องการของต่างประเทศเนี่ยก็ต้องมีเรื่องของวัคซีน เรื่องของการที่ทำให้ฝ่ายที่เขาจะซื้อเราไปมีความสบายใจว่าซื้อเราไปแล้วเนี่ยวัวไม่ติดโรค นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เป็น หน้าที่ของทางทางฝ่ายบริหารเนี่ยต้องไปจัดการมาให้ได้ เพื่อให้ท่านทราบว่าจริงๆแล้วเนี่ยสมัยนี้โลกเขาเติบโตไปเยอะมากแล้วก็ความต้องการของภาคเกษตรกรรมไม่ว่าจะเป็นพืชผลหรือว่าสัตว์เลี้ยงเนี่ยสูงมากเนี่ย เรามีโรงเรามีโรงโรงเชือดวัวที่ใหญ่ที่สุดเนี่ยอยู่ที่ ชุมพร ความสามารถในการเชือดวัวได้ต่อวันเนี่ยสองร้อยตัว ที่ทางซาอุเขาไปลงทุนประเทศเขาไม่มีความมั่นคงทางอาหารทุกท่านก็รู้ ที่ซาอุเขามีความต้องการอาหารสูง แต่เขาก็ไม่มี สภาพภูมิอากาศที่เป็นใจในการที่ต้องมาเลี้ยงวัวหรือปลูกข้าว เขาก็ไปซื้อบริษัทใหญ่ที่สุดในบราซิลมา ความสามารถในการเชือดวัวของแต่ละวันนะ ของเราวันละสองร้อยที่ชุมพร ของที่บราซิลอ่ะวันละ สี่หมื่นห้าพัน ตัว สี่หมื่นห้าพัน ตัว เอาสองร้อยคิดดูสองร้อยเนี่ยเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ของเขา เพราะฉะนั้นศักยภาพในการทำนี่ของเราเนี่ยสูงมาก ถ้าเกิดเราเชือดได้เราทำได้ เรามีความมั่นคงทางอาหารสูง เรามีระบบการขนส่งที่ดี ผมเชื่อว่าเศรษฐกิจไปได้อีกเยอะ เราถึงต้องการทำไอ้ตัวเนี้ย sandbox ตัวเนี้ยให้สำเร็จเรื่องของการส่งออกใช่ไหมครับเพราะมีเรื่องของเกษตร มีเรื่องของสาธารณสุข อาจจะมีเรื่องของศาสนามาเกี่ยวข้องก็ต้องเป็นฮาลาลอีกใช่ไหมครับ ตรงนี้มันมีอีกหลายหลาย factor พอสมควรเหมือนกัน ก็อยากทำให้สำเร็จพร้อมที่จะรองรับการขยายตัวของการคมนาคมทั้งหมด ถ้ามันทำได้จริงๆเนี่ย ถึงได้บอกว่าการเพิ่มรายได้ของเกษตรกรสามเท่าภายในสี่ปีเนี่ย ผมว่าเป็นเรื่องเล็ก มันไม่ใช่แค่ขยายตลาด หรือว่าองค์ความรู้เข้ามาหรือใส่ปุ๋ยในดิน หรือไม่ท่วมไม่แล้งอย่างเดียว มันเป็นเรื่องของการที่เราต้องขจัดปัญหาของรัฐอุปสรรคที่เรื่องของการเดินเอกสารทั้งหมดออกไปให้ได้ ถ้าไม่งั้นคงไม่สามารถทำตรงนี้ได้นะครับ อันนี้ก็ฝากไว้ที่ที่เราพูดตรงนี้ก็อยากให้เข้าใจถึงศักยภาพ ให้พวกท่านมีความมุ่งมั่น มีความตั้งใจจริงๆว่าประเทศเรามีศักยภาพ เหนือสิ่งอื่นใดประเทศเราเปิดแล้ว รัฐบาลนี้เดินทางไปขายของให้พวกท่านหมดนะครับ เพราะฉะนั้นก็ก็อยากให้ท่านมีแรงบันดาลใจให้ช่วยกันเจอปัญหาแล้วแก้ อย่าอธิบายว่าทำไมถึงทำไม่ได้ อย่าอธิบายทำไมถึงเจออุปสรรค ช่วยกันผลักดันทลายกำแพงอุปสรรคทั้งหลายออกไป แล้วประเทศเราก็จะเดินไปข้างหน้าได้ อย่างมีเกียรติมีศักดิ์ศรีนะครับ ขอบคุณมากครับ
ค่ะโอกาสนี้นะคะขออนุญาตกราบเรียนเชิญท่านนายกรัฐมนตรีค่ะได้รับมอบของที่ระลึกนะคะ